พาซองลิซ่าทำ Twitter Weibo แตก เปิดค่าย LLOUD แอนตี้พูดไม่ออกฝ่าย support มาเพียบมาฟังกันค่ะ สวัสดีทีมแม่แม่ชาวบริงทุกคนนะคะ เรามาอัปเดตข่าวใจฟูกันต่อต้อนรับ สองพันยี่สิบสี่ กับ ซี อี โอ ผู้บริหารลิซ่าลลิสามโนบาลศิลปินสายเลือดไทยของเราค่ะ เปิดค่ายเป็นของตนเองอย่างเป็นทางการมีชื่อว่า LLOUD นะคะ LLOUD แพลตฟอร์มเพื่อแสดงวิสัยทัศน์ของฉันในด้านดนตรีและความบันเทิง ร่วมทางที่น่าตื่นเต้นเพื่อก้าวข้ามขอบเขตใหม่ไปด้วยกันกับฉันนะคะ ประกาศศักดาความปังเปิดค่ายบันเทิงเป็นของตนเอง แน่นอนว่าทำริงทั่วโลกต่างก็แตกตื่นนะคะ นั่งไม่ติดสนั่นกันทั่วโลก สื่อต่างก็เขียนข่าวอวยกันสนั่นค่ะ แน่นอนว่าน้องลิซ่ากินเรียบทุกพื้นที่สื่อไปทั่วโลกนะคะ ในพริบตาเดียวก็ตามที่ทุกคนได้เห็นกันเลยค่ะ ขึ้นเทรนด์โลกนะคะ ทั้ง Twitter หรือ X นะคะ เวยปอแตกลิซ่าขึ้นเป็นหัวข้อมาแรงในเวยปอในประเทศจีนนะคะ กับหัวข้อที่ว่าลิซ่าก่อตั้งบริษัทส่วนตัวของตนเองค่ะ ได้รับกำลังอินเทรนด์ในเวยปอมาเป็นเวลา สี่ วันติดต่อกันแล้วค่ะทุกคนขับเคลื่อนไหวจริงๆนะคะน้องลิซ่าก็ได้รับคำชื่นชมมากมาย อย่างที่น้องได้มีการลงวันที่ แปด เดือนที่ สอง สองพันยี่สิบสี่ ก็ไม่แน่ใจว่าน้องมาสายมูเตลูด้วยหรือไม่ค่ะ แต่คือทั้งชาวไทยชาวจีนเกาหลีใต้ ต่างก็พูดถึงเรื่องนี้กันไม่หยุดนะคะกับความเปิดเว็บไซต์ของค่ายนะคะอวยยศดีกรีระดับโลกมาเพียบค่ะ มีผลงานอะไรปังๆ สถิติ Guinness World Record น้องมาลง พี อาร์ โปรโมทตนเองไปในตัวนะคะ ก็สื่อถึงความรอบคอบ มีความรู้ความสามารถรอบด้าน ประดับโปรไฟล์ผู้บริหารของค่ายความบันเทิง บันทึกเสียงจัดการบริหารด้านศิลปิน ก็จะได้เห็นว่าน้องลงทุกอย่างของโซเชียลมีเดียนะคะ ทุกแพลตฟอร์มแตกทั้ง Twitter Facebook YouTube TikTok คือมีโซเชียลของค่ายเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ทุกคนก็สามารถไปกดไลค์กดติดตามกด Subscribe น้องได้ แฟนๆต่างก็ชี้บอกเลยว่า เป็นไงล่ะชาวแอนตี้พูดไม่ออกกันเลยทีเดียว เหล่าแอนตี้จะดิ้นยังไงกันต่อไปหลังจากนี้ เหล่าแอนตี้อย่าเพิ่งตุยนะ นี่เพิ่งเริ่มต้น ช่วยด้วยแอนตี้จะดิ้นตุยแล้วงานนี้ ตื่นทั้งโลกแม้กระทั่งแอนตี้ ฮ่าฮ่าฮ่าที่แน่ๆนะคะ ก็คือคนสนิทน้องลิซ่าก็มา support อย่างพี่อลิสนะคะ พี่เมเนคนสนิทครั้งที่อยู่กับ วาย จี Entertainment ค่ะ พี่เขาก็ได้มาแชร์โพสต์น้องลิซ่าลงบน ไอ จี Story อย่างรวดเร็ว คร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เช่นเคยที่ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ